มานั่งให้กำลังใจแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวไปก่อนมานี่สิเอ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน เอ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินเด้อเท้าเด้อ
อู้เป็นได้กินกับป่นแซ่บเลยครับแม่
เอาขึ้นหนุ่มนะท่านคือบอกค่อยๆแตะเอาเด็ดหากมัน
อุ้ย
รดน้ำใส่คนนี่แหละพี่น้อง เนี่ย
เอารถบางที่ปลูกสิแม่
เอาพ่อคือโบแซมเอาพ่อขึ้นดึงยาวๆของฉัน คนบอกเคยปลูกผักเด้อนะพี่น้องมาเบิ่งดีๆเด้อ
โอ้โหปลูกผักเป็นงามเลย
คนบอกเคยปลูกผักเด้อนะพี่น้องมาเบิ่งดีๆเด้อ
โอ้โหปลูกผักเป็นงามเลย
ปลูกผักงามหลาย
เอารถมาสิ
ต้นโดนหรือเปล่าไม่รู้
ให้จะแฉะกัน
ระวังขึ้นลาได้ตัว ปลูกเลยเสร็จแล้วค่อยปลูกอีกรอบนึงแล้วรดอีกรอบนึง
งามแท้
บางคนรดบางคนปลูกผักเด้อพี่น้อง แม่บ้านไปรด อะไรหนู อะไรหนูกิน ปลูกผักพี่น้อง พ่อบ้านปลูกผักใกล้สิแล้วล่ะล่ะ ปลูกผักกาดขาวผักกาดหย่อแหละพี่น้องผักกาดหย่อบ้านเฮา แม่บ้านอยู่ลงเฮ็ด ปรับเปลี่ยนลงเฮ็ด
ว่าหน้ามืด
โอ้แก่แล้วจังซี่แหละ เท่าแล้ว หน้ามืดไปสั่น อากาศเฮาก็งามอยู่เลยค่ะพี่น้อง
กินกับป่นกบเลยเนาะ
แซ่บอยู่เลยนะพ่อนะ
อืม
รดน้ำทุกวัน ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ผักก็งามงามแหละค่ะ นะ บ๊ายบายพี่น้องก่อนเพราะ
โอ้
มันยาวเกินแล้ว
ครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวค่อยเจอกันตอน มันใหญ่
จอนผักงามเนาะ
ตอนมันติดแล้วค่อยว่า
โอเคค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
พี่น้อง
เบิ่งเพิ่นปลูกผักพี่น้อง พอดีแม่บ้านกันยุ่งเพิ่นปลูกผักอยู่คนเดียว มานั่งให้กำลังใจแค่นี้ละ เดี๋ยวไปก่อนมานี่สิเอ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน เอ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินเด้อเท้าเด้อ
โอเค
โอเค อืดผักงามทีได้พี่น้องเบื้องหน้าคนนะ อืด
แซมพื้นที่ทุกที่ที่ปลูกืได้
อ ด ป้าเพิ่นปลูกผัก บ่ซอยเด้อจ้า
โอ้ยว่าเป็นอย่างดอกคนรอปลูกยังไงกันงามเบิดนั่นแหละ
ไหนรอตรงไหนเบื้องหน้านี้ โอ้รออีหลีตัวนี้ <laughs> รออีหลีตัวนี้ปลูกผักก็งามตัวนี้ได้กินน้ำอยู่ได้พี่น้องน่ะงามคัก
<laughs> แซมทุกที่ที่มีพื้นที่ว่างห้าวัน
แซมผักนะคะทุกคน เกษตรผสมผสานค่ะ
ครับเราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ระยะเวลามันแค่ประมาณสี่สิบวันเราก็ถอนทิ้ง มันไม่ได้พืชที่ยั่งยืนมาก ตรงไหนที่มีพื้นที่เราก็ใช้